โหเธอดึกๆคืนนี้ก็นี่เลยจ้ะเธอมาม่าจ้ะเธอจ๋านี่ค่ะ มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นเธอวันนี้ฉันก็เอามาแบบว่าให้พี่เลี้ยงซื้อมาสี่ซอง แต่ฉันได้แก้วมาเธอเป็นแก้วชงมาม่าซึ่งใหญ่มากเหมือนแก้วกาแฟ ฉันก็อยากรู้ว่าแก้วหนึ่งชงได้กี่อันฉันก็เลยซื้อมาแบบว่าสี่ห่ออะแต่ว่ามันเธอมันต้องบิดแบบเพราะมันเป็นแบบว่า เธอ อันใหญ่อะเธอเข้าใจปะมาม่าใหญ่มากอะก็เลยต้องแบบว่าหักเป็นสี่อะ ห่อที่หนึ่งอ่ะเธอต้องหักแล้วเนี่ย เพราะว่าใหญ่แล้วต้องจุให้ได้แน่นเท่าที่สุด เท่าที่จะแน่นได้เธออ้าวหักเข้าไป ต่อไปนะจ๊ะนี่ค่ะนี่เรียงแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ คุณค่ะห่อที่สองค่ะคุณ จะทำดูสิคะว่ามาม่าบิ๊กแพ็คนี้นะคะ คุณจะได้กี่ห่อ ในหนึ่งถ้วยนี้ ปรากฏว่า ฉันคิดว่าสองอะเธอ <laughs> เธอฉันว่าสองอะเธอ แต่ดูก่อนนะ ว่าจะได้สามหรือเปล่า ฉันพยายามจะสามแต่ว่าฉันว่าสองแหละ อ่ะ ลองดูสิ อ่ะ เธอบิ๊กแพ็ค ดูสิ อ่ะตกก็หยิบกิน <laughs> เออ นี่ค่ะ เธอมาม่าบิ๊กแพ็คอะเธอ นี่คือครั้งแรกที่ฉันจะกินมาม่าบิ๊กแพ็คแบบสองห่อ เธอ แต่ดูสิ อ่ะ ฉันว่าแบบ อ่ะ สรุปได้สองห่อจ้ะ เธอ ครับมาม่าถ้วยนี้นะจ๊ะเธอ นี่เธอ อ่ะ ต่อไปก็คือ ฉีกเครื่องปรุงใส่ อ้าว เธอดูนี่ เครื่องปรุงหอมชื่นมากเธอ เธอบอกเลยนะ ชื่นใจมากอะหิว เวลาทำงานกลับมาแบบว่าหมดแรงแบบว่าต้องกินอะไรอร่อยอร่อยนี่เธอก็ต้องกินอย่างนี้เนาะเธอเนาะนี่ฉันพูดได้เลยนะมาม่า ต้มยำกุ้งรสน้ำข้นเธออร่อยนี่ชื่นใจมาก อ่ะลองดูซิหลังจากนั้น อันนี้พริกเผา เธอแต่พริกเผาเนี่ยต้องตีอย่างนี้ก่อนนะตีให้มันบอกว่า ตีให้มันแบบว่าเป็นแบบว่าไม่เกาะเป็นตัวไม่รู้จะพูดยังไง นี่คือ อันนี้แม่ฉันสอนนะว่าต้องตีอย่างเงี้ย ตีให้มันบอกว่าเทง่ายอะเธอ เนี่ยตีอย่างเงี้ย <laughs> เออ ตีพริกเผามาม่านี่คือเทคนิคของฉันนะจ๊ะเธอ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่ว่า ต้องตีให้มันละลาย แต่ความอร่อยมันมีอยู่แล้ว เธอ นี่บีบเข้าไป เธอบีบกันเข้าไปเธอดูสิ นี่ชื่นใจไหมล่ะ เธอ ตกลง วันนี้อ่ะดูดนิ้วอีกตือต่อไปก็น้ำร้อนจ้ะเธอจ๋านี่ค่ะ น้ำร้อนควันฉุยเธอ นี่ใส่เข้าไป เธอเป็นการเทน้ำร้อนที่นานมากฉันพูดได้เลยนะเธอ ฉันเทน้ำร้อนนานมากในถ้วยใบนี้ แต่ก็อาเทนะอ่ะกะปริมาณ หลังจากนั้น ปิดฝาเธอ ปิดฝาแต่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ขอคนก่อนกดก่อนกดก่อนฉันกลัวว่าไม่ละลาย ไม่ใช่ไม่ละลาย น้ำแบบว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าที่อ่ะ เธอ ระหว่างนั้นก็ เธอรอก่อนนะ รอก่อนแป๊บหนึ่งอีด <laughs> เธอเอาจับแล้วที่พวกยังร้อนอยู่รอก่อนฉันกำลังลุ้นอยู่เธอลุ้นกินอยู่เธอเข้าใจป่ะนี้ เธอ นี่คือลุ้นแบบว่าลุ้นถ้วยมาม่า นี่จ้ะเธอจ๋า อ่ะ นั่งรอ นี่จ้ะเธอ รอเข้าไป 2 นาที นี่คือจับเวลานะจ๊ะเธอ 2 นาทีไม่ได้ต้อง 2 นาทีครึ่ง ประมาณไม่เกิน 3 นาทีอะ อ่ะ ฉันนั่งจับเวลา พวกเธออย่าเบื่อนะ จับเวลาไปนั่งรอก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เธอ ห้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอาละ ฉันจะกินแล้วเธอ นี่ค่ะ อ่ะ เธอ กินแล้วนะเธอ พี่ต้อม แล้ว หนูจะกินแล้ว ถ่ายยัง อ้าว ถ่าย อู้ ว้าว เธอ น่ากินมากเธอ นี่เธอดูสิ น่ากินมาก ขอ เธอ เส้นกำลังแบบว่าสุกกำลังดีไม่อืดจ้ะเธอจ๋า แล้วนี่คือแบบว่าฉันชอบกินเส้นแบบนี้ เส้นที่มันแบบอืดๆ ฉันไม่เอา น้ำซุปเธอ ชื่นอะ อร่อยมากเธอจ๋าเธอ นี่เป็นแบบว่าการกินมาม่าใส่ถ้วย <laughs> ใส่ถ้วยมาม่าเธอ ถ้วยยักษ์มากเธอ ถ้วยนี้คือฉันคิดว่ากินน้ำได้ประมาณแบบ เธอ เยอะอะ เป็นลิตรอะ เนี่ยเธอดูสิ นี่แล้วเธอดูสิ ฉันชอบมากถ้วยแบบว่าทำให้แบบว่าการคีบมาม่าฉันได้เป็นก้อนใหญ่มากอะเธอ เธอ เธอดูสิ เธอ เฮ้ย มันกินแล้วถนัดมือด้วยนะเธอ ฉันจะบอกให้มันอร่อย อ่ะ ตกเลย <laughs> เธอ อร่อยมากเธอ ดูสิ นี่เธอ ชื่นใจมากแล้วได้ โห การกินมาม่าที่เป็นกอบเป็นกำครั้งแรกในชีวิตเธอ ได้กินแบบว่าชื่นใจ อ่ะ เธอ นี่ค่ะ มาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นเธอ อ่ะ อ่ะ กินสาธิตไปเลยเธอ จริงๆ ไม่ได้อะไรหรอก เธออยากอวดถ้วยฉันรู้ <laughs> เธออยากอวดถ้วยใช่ไหม เธอดูสิ เธอ แต่มันกินชื่นใจมากเธอ นี่ใช้ช้อนซดก็แบบว่า หืม ชื่น อ่ะ ใครหิวอะ รีบกินเลยเธอ ตอนนี้กดเลยจ้ะ ไปหา ไปเดินซื้อกินเธอ อร่อยมากเธอ ฉันพูดได้คำเดียวว่า ที่สุดแล้วเธอ ฉันว่ามาม่าไทยนี่คือที่สุดแล้วล่ะ ต้มยำน้ำข้น พูดไม่เลิก อันนี้ซดนะจ้าเธอ ซดแล้ว <laughs> โอ้ยเธอ ฉันซดน้ำจากแบบแก้วอ่ะ ไม่ใช่ถ้วยมาม่านะจ๊ะ แก้วมาม่าจ้ะเธอจ๋า อร่อยมากเธอ อร่อยจริงๆ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย